สุขอนามัยของผู้ให้บริการ ตรวจคัดกรองและวัดอุณหภูมิร่างกายของพนักงานก่อนเริ่มปฏิบัติงาน สุขอนามัยพื้นที่สาธารณะ ทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะอยู่เสมอ เสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มที่ปรุงสุกใหม่ พนักงานบริการเสิร์ฟอาหารที่โต๊ะแทนการให้บริการแบบบุฟเฟ่ต์เพื่อลดความแออัด สุขอนามัยภายในพื้นที่ห้องพัก ยกระดับการทำความสะอาดอย่างรอบด้าน เพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดพ่นฆ่าเชื้อในห้องพัก พื้นที่ส่วนรวม และจุดที่ต้องมีการสัมผัสบ่อยครั้ง
พันวารีย์เดอะกรีนเนอรี่ได้ยกระดับความปลอดภัยด้านสาธารณสุขทั้งผู้ให้และผู้ใช้บริการ โดยมีการทำความสะอาดจุดที่มีการสัมผัสบ่อยครั้ง และทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทุกครั้งหลังจากที่มีการใช้ห้องพัก รวมไปถึงการฆ่าเชื้อด้วยเครื่อง ยู วี ซี เพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อโรค แบคทีเรีย และไวรัสต่างๆ เนื่องจาก ยู วี ซี เป็นช่วงคลื่นที่สามารถทำลายเชื้อโรคได้ในระดับ ดี เอ็น เอ โดยไม่ทิ้งสารตกค้างใดๆ ทำให้มีความปลอดภัยสูง ทั้งหมดนี้เป็นมาตรการเพื่อการยกระดับความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุข เพื่อรองรับการเข้ามาใช้บริการและเพื่อความมั่นใจในการใช้บริการที่พันวารีย์เดอะกรีนเนอรี่